สบายดี f อซทุกท่านเนาะวันนี้เซลคำจะพาเฮ็ดบุญนาอพี่น้องเซลคำมอะได้มักเบ่งมาเนาะเซลคำก็จะมาแซมเนาะแซมดอกไม้เพราะว่าเมื่ออื่นเป็นมือแปดคำนาอพี่น้องเซลคำเก็เซคำไดเอามักเบ่งมาใส่ดอกไม้เนาะหรือมาแซมดอกไม้ี่น้องได้มักเบ่งเกากราบมาพี่นอ้องเซลคำก็จะมาแซม คู่หนึ่งเนาะจะเป็นเก้ากาบหากาบเนาะพี่น้องเดวแต่เจว่าเป็นวันเนาะสำหรับวันสินใหญ่มันจะใส่เก้ากาบเนาะพี่น้องเก้ากาบเก้เขาขีดเนาะพี่น้องหรือว่าเก้าสั้นนะเนาะกระบุซาหัาน่นพระเนาะที่ประจำห้องขานแต่ปัจจุบันเนาะพี่น้องสำหรับอ่ายุบ หัน่นพระบ้านเจ้าคำจะเป็นห้านน้อยเนาะเจ้าคำก็จะใส่เก้ากาเนาะเพื่อไปบุษาห้านพระเนาะอันนี้เจ้าคำอ่ะเหใส่ห้องการเนาะในห้องการนี่จะใส่เก้ากาพี่นอ้องน้ำเบ่งกันเนาะพี่น้องว่าเจ้าคำจะเจ้าอ,อกบกงามโบจะเนาะท่านใดสามารถติชมได้เนาะพี่น้องเนาะว่า นี่ก็เป็นกระโดนเซีาวคำที่ว่าจะเอามาให้ทุกทานเบิ่งงนาะเพราะว่าเซียวคำก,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 ก็ค่อยมีเวลาช่วงนี้คนบนหลายเซียวคำก็เลยเอามาเซมให้ทุกทานเบิ่งงนอกว่าดักเบิงที่ว่าเซียวคำเอานำมาบูชาโยฮันพะหรืววอ,อรว,ว่าบูชาอยเฮือนหรือว่าบูชาอย้องกานเป็นแบบใดนาอพี่น,อน้องเซียคำก็จะเอามาให้เบิ่งแบบนี้เนาะ นี่ก็แมนส่วนหนึ่งของซีวิตของเซลค์ำเนาะจีว่าใส่ในซีวิตประจำวันเนาะจะทำาัจะเอามาแซมแบบนี้ทุกสินเนาะพี่น,อน้องหรือว่าบางสินก็นจะแมนอะก่ได้เอามาแซมอยู่ที่นี่เนาะอยู่บนเตียงเนาะเพราะว่าแซมอยู่ที่บ้านไปเลยเนาะพี่น,อน้อง ต้องขอโทษขออภัยเนาะเพราะสามารถพักอต้เสียงสดได้เลยนาะพี่น้องเพราะว่าจะคำต้องได้พักเอาเนาะหรือว่าใต้เสียงเพิ่มเติมที่หลังเพราะว่าเสียงค้นเดินไปเดินมาหรือว่าผู้คนตั้งไหลไปไทยเนาะจะมีการทางกันหลายอย่างที่ว่าอยู่ที่นี่เนาะจะทำปสบสามารถที่ว่าจะเอาเสียงทุท่านั้นออกมาได้เนาะทำเลยมาใต่เสียงที่หลังนอพี่น้อง สำหรับการใส่ดอกไม้ของชาคทำในมักเบียงว้หนึ่งแต่ใส่เวลาดนอยู่นอกพี่น้องเพราะว่าจากสีว้ากับพ้นแน่ที่แค่พ้นแน่หรอกค่ะใส่ดอกไม่นอกพี่น้องแต่เวลาอยู่ประมาณ15นาทีพ่นละพี่น,อน,น้องอเลยนอ่ค่อยแล้วหน่วยหนึ่งนอกหรือว่ากิ่งหนึ่งพี่น้องถ้ามีเสียงรบก,กวนหรือว่าเสียงดังเนาะต้องขอโทษขออภัยเด้อนอกแม้แต่ตอนใส่เสียงนีแต่ยังดังแฮงนอกพี่น้อง ที่เจมบุลเรีนไปมาเนาะเพราะว่าเป็นส,สถานทีท่เชว่าอำนวยความสะดวกสำหรับนักท่องเที่ยวไปเที่ยวไทยหรือว่านักท่องเที่ยวที่วา่าจะกลับประเทศเนะาะจะคำจะกรยานทางขาโอคือว่ายวไ,ไทยเนาะพี่นอ้องฉะนั้นก็จะมีเสียงดังหลายยางเชว่าเกิดขึ้นเนาะเพิ่นมาแต่ละครั้งเพิ่นจ่ายเือ2,000บาท บย,ยี่ห้องเบอร์สิบงเจ้าหอพันหัวหน้าเลยห้อสิบสองครับ้าด<ร>เดียวนะ มักบิงตันนี้จะราคาอยู่ประมาณสองรอาทำะเรียกวาเนาะสามแสนเรียวเราสำหรับกิงเนาะไปงอีก่สองิโเระติดตามแ่แล้วแล้วไปูอะไร จะสำเร็จแล้วเนาะพี่นอ้องสำหรับคลิบนี้มันกลนี้เนาะมันจะโบงาณขนาดนาะจะเปีนเนนนยเป้ยวเด็จะเป็นอย่างนาะความงามบทไส่ที่การทำไส่ที่ใจทำเศ่า้า่นก็บอกตัว อัดเมน้ะไรได้อดดีเสียแล้วทีนี่ม่พู่งยังของน้ำไปบอ,อเห็นเองว่ะคือัอดแทะสวยข้าแดง่าสิบาท

ไปแล้วหักเลยนะครับอ่าอ่า กะใส่ถงเนาะเอาไว้กลับบ้านเพื่อบ่ให้ตองเหี่ยวเสื้อความก,กจะใส่ถงไว้แล้วก็จะเอาผ้กกลุมไว้เนาะเพื่อบ่ให้ดอกไม้เหี่ยวเนาะพี่กดไลค์เนาะฝากกดซับสไคร์เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ซอง,องเซลลทำแฟมิบี่เนาะฮักกันในน้อยฮักกันนานๆเนาะพี่น้องเซลลคาอาจจะเป็นซาดได้ไว้ได้กัต้องขอขอภายนำทุกท่านเลยขอขอบใจทุกท่านที่เข้ามาฮับสมขอขอบใจ